สวัสดีจ้ะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งแม่เพ็ญมัดผักเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เด้อเด้อครับครับใช่ไหมครับ
มัดผักอีตูกัน
แม่เพ็ญมัดผักอีตู้เด้อครับเด้อผักอีตู้ครับ
เห็นบ่อัน กับแก่ ย่านจะตีนได้เอาเกียมมันไต อะไรยังไง
เปลี่ยนบรรยากาศพาพี่พาน้องมาเบิ่งแม่เพ็ญมัดผัก
ห่อนเอาหลาย
บ่ได้เบิ่งแม่เพ็ญมัดผักยามคืนโดนแล้วเนาะพี่น้อง อืมคุณแม่มัดผักจ้ะมีผักหยังแม่แม่
ยอมปลอม
กล่อง กล่องก็เป็นเป็นแกงแน่บ่แกงแน่พี่น้อง
บ่บ่เอาแนวละลายดอกผักสลัดจังไดถ้าเก็บน้ำสิไปผักสลัดมันจังบ่เหี่ยวมันอ่อน
อืม อืม ช่วงนี้ร้อนพี่น้องสลัดเก็บตะเวนบ่ได้
อ่อนหลาย
ตีสี่ตีห้าพุ่นละพี่น้อง มีผัก
อีซี่ก็ไปเก็บแล้ว
อันนี้ผักซี่พี่น้องผักซี่
เดี๋ยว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 
พุ่นจอมกวน
เดี๋ยวเดี๋ยวบักน้ำเอาบักน้ำออกมาเกินนี่
น้ำ อะไรไปเฮ็ดต้นหอมยายเด้
โอ้ยยังไงยังไง
ผู้จอมยุ่งพี่น้อง
โอ้ยแล้วมึงดูผักกะห่อนพ่อผักดิ
ห่อนเด้พูนผู้เก็บผัก
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวโอ้ยผักเขาก็ห่อนแต่ว่า
นี่แม่เอาผักอีตู้ให้ยาย ยายบ่เห็น
อืม มันสั่นแล้ว
อุ้ยหอมแท้เนี่ย
เดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยว
บอกเราจะไปจะไปเดี๋ยวแม่ให้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาดอก
อืม
ลูกบาย
พูนแกงอยู่ตั้งพี่เนาะแม่ไฟก็ได้
อืม
แม่ก็ว่าถอยหลังขึ้นไปอีก ถอยหลังขึ้นไปมัดนี้เพิ่นคือว่าบ่เห็นหูคือยับมาคักแท้เนี่ย
อืม เดี๋ยวเห็นไหม
เอาย่างละนิดละหน่อยพี่น้องเพราะว่าได้ขายซุมื้อก็เอามาพี่มาพี่
บัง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 เอ้ยอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาดื้อ
ผมอยากไปนั่งตักยาย
ได้เดี๋ยว คร
ยัาย
บ มีดมีดสิบาทมือลูก
แม่ออกแล้วมิด
โอ้ยต้องมานั่งตักนี่แม่
<laughs> มัดบ่แล้วดอกเอามาเลย
บัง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 มานี่หนังนี่มานี่หนังนี่ เอ้ย
มักน้ำพี่น้อง
มึงไม่เอาบักน้ำบอกกันมั้ง น้ำบอกกันนะ
เอาเบิ้งค่อยๆเบิ้ง
เบิ้งเบิ้งตังเบิ้งเอ๊ะ
คักหลายจะแล้วบ่ยายจะมัดผักแล้วบัดหืมหืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมึงผักอีตู้ยายห้อยบ่ อืมผักอีตู้ห้อง ขายเบิดซุมื้อบ่แม่ผักอีตู้
เบิดกูมี
หมดซุมื้อซั่นพี่น้อง อืมหอมห่วยๆเลยครับ
ไปตัวแต่มาแม่มัดนั่นนี่
งามดีแม่เนาะ
นะ
เพื่อ
ดู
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 เออเดี๋ยวเดี๋ยวมามัดนะอุ้ย
พี่น้องกระเป๋ามีแต่ใบงามๆจ้ะพี่น้อง โอ้ยแม่น้องสารกระเป๋า
มีแต่ใบ
กระเป๋า เดี๋ยวได้แม่พาแม่ไปถ่ายคลิปย่าอีกว่าท่านแล้วพี่น้องโอ้ยกระเป๋าพี่น้องพาพี่น้องมาชมกระเป๋า
สามสี่
มึงมึง
แม่
โอ้มีบักแคเล่นขายพร้อมเด้อจ้ะพี่น้อง
สาม
คำแล้วจ้ะ
ห้าหกเจ็ด
งามบ่พี่น้องโอ้บ่เหลียวเห็นเนาะมืดมืดมืด เดี๋ยวบ่มืดให้พี่น้องเขาเบิ่ง
แม่
หืมครับ
แม่น้องที่เอา
พี่น้องงามบ่จ้ะ
แหวนวันนี้แม่
กระเป๋าหน่อยโอ้ยตะอ่อนใบละห้าสิบหกสิบอันนี้จะแม่นจักบาทนะครับผม
แม่น้องที่เอาวันนี้มาแฟนวันนี้
แม่น้องแขนมาแขนมาขายลูกพี่น้องงามบ่จ้ะ
แม่น้องที่แขนไว้หันที่แขนแม่น้องที่ว่าแขนไว้หันแม่
เดี๋ยวใบนี้ร้อยแปดสิบด้วยพี่น้องงามบ่จ้ะ
อยากเอาไป
พี่สาวแม่เจี๊ยบเป็นสารขายเนาะครับผม
อยากเอาไปไง
พี่น้องครับผมโอ้ยมีแต่ใบงามๆตะออแต่พี่น้อง กระเป๋า
เตะลิงนะ
ครับ
เอา
ใส่ได้สุแนวพี่น้อง ขายงามงาม อ๋อ พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องเขาเบิ้ง อันนี้ใบละหกสิบบาทพี่น้องโอ้ตาอะเอตาอักคักเนี่ย
พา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 ไปพาไป
นี่ใส่ถ้วยใส่ซ้ำกันเลยพี่น้องไปวัดไปว่าหิว ไม่ต้องงานฝีมือนะพี่น้องโอ้ยงามคัก น้อยพี่น้องงาม ไปแม่พับเมียบ้านแล้วพาหลานมาซื้อขนมพี่น้อง ถ่ายคลิปยายก็ยังบ่ทันแล้ว
ที่อาหาร
ชื่ออาหารชื่ออาหารอากาศมันร้อนครับ
แช่
อู้แม่เจี๊ยบมักใบนี่พี่น้องงาม
อยากเอาชีแม่
ไล่ หืม
อยากเอาใบไง
ครับ
อยากเอา
งามงามพี่น้องเก๋พร้อม
แม่
ใบละบ่แพง แม่เจี๊ยบซื้อสามสี่ใบละพี่น้องเอ้ยนี่เฮียน
แม่
ครับ โอ้ยผู้ใดอยากผู้ใดอยากได้ไปครับผม
ตาหน่อยที่ลูกชิ้นไม่ว่านมัน
พูนอยู่พุ่นลูก
มันฟังเลยวะ
บ่ครับผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อพี่น้องอยู่บ้านโน่นเด้อ
นี่อยากได้
มายุบมามามาหัวทีก็สิได้ลดราคาอยู่
แม่อยากได้
ครับผม
อยากได้
ครับเพิ่นกับลดราคาคือเก่าเลยพี่น้อง ป้าป้าแม่พาเมื่อป้าไปหายายป้า <laughs> มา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  หอมไปแต่ พากันไปเบิ่งกระเป๋าแม่น้อง มีแต่ใบงามๆ
เด็กกระเป๋า
แม่ก็มากินข้าวก่อน บ่หิวอีกแล้ว แต่ว่ากินข้าวบ่แซ่บ
มันสิไปฉีดยากันบ่
ไปซะนะ อยากไปฉีดยาก็ไปจ้า อากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยจักสิจั่งใด ย่างแหน่ก็เหี่ยแตก ผักชีหมดไปแม่
นี่เท่านี้ล่ะ
กำละสิบบาทสิบบาทผักอีตู่มัดจักบาทก็แม่ห้าบาทบ่
อ่า
ผักอีตู่ห้าบาทพี่น้อง บักน้ำหน่วยละสิบบาท เจ้าของบ่ทันได้ได้กินอยู่เด้อยายเอ้ย แม่อัน แม่ผักอันสองอันมัดอยู่หั่นสองถุงหั่นแม่เพิ่นมาเอาบ่
อืม
บ่
อืม
เอาให้ไผแน่ล่ะสองถุงผักสลัด
แม่อ่อน
ฮะ
แม่อ่อน
แม่อ่อนถุงหนึ่ง พ่อมนถุงหนึ่งบ่
อืม แม่นั่งนุ่งบ่ ไม่อยากไปหดสวนยามมื้อแลง
ไปหดยามสิ
อืม
โอ้ยยายเอ้ยจะสิเกินไปเถอะ
เว้นฮ้อนหลายคือมื้อนี้ฮ้อน ฮ้อนจนบ่ออกแดด
เอาแม่อันนี้แม่สิเอาไปขายจั่งใดนี่ นี่หมากอันนี้ คือเป็น
ขายกล่องละสิบบาทใส่จานขายอือ
อันนี้มักอื้อบ่มักอื้อน้อยบ่
อือ ปล่อยไว้มันก็ห่วงกิน
อืม
ซุมหน่วยใหญ่มันมีสามหน่วยแม่จ่งไว้หั่น
อืม
หน่วยอันที่สี่เอาให้อัน จ้า ให้แล้วก็มาเว้าจ้อยๆบ่
ไอโลกวน อืม
<laughs> ก็แต่เนาะ อ้ายพอปากย่างงุบๆมาโลดติ
อืม อ้ายก็เที่ยวหยอกเที่ยวอันนั่นละ
อืม
เที่ยวเขาเที่ยวบ่ายหัวบ่ายหยัง
เขาสุยก็บ่ได้
ก็เป็นจั่งซั้นของมัน
สะอุกสะอุย
อืม ป๊าดนั่งอยู่ซื่อเหี่ยก็ออกแม่ร้อนหลาย
ฮ้อนตัว เดี๋ยวจะว่าฮ้อน แผ่นดินก็ฮ้อน
มันก็แดดพุ่นเนาะ
แม่ว่าแม่ออกงานเดือนห้านี่
ร้อนเอา อืม
เพิ่นว่าเพิ่นออกออกเดือนสี่
ผู้ใด
แม่ออกเดือนสี่
แม่เสียฟางอยู่นี่ไปไหนแม่
ฮะ
เห็นฟางเห็นเสียฟางอยู่นี่บ่ สายยางว่าอย่างนี้แม่กูแตกมันดักข้ามมันแตก
เชือกฟางพองเอาไว้ใส่เนาะ
ไปถามพ่อในเฮียนปะ ไปถามเราอยู่ในเฮียน
มื้อนี้เราเฮ็ดอันนั้นต้องแม่น YouTube แม่เห็นเราเฮ็ดของเฮ็ดหยังนี่ล่ะ
มาสุดท้าย
ก็ลองเบิ่งกันดู
สุดท้ายสุดท้าย เมื่อนี้ได้ร้อยหนึ่งบ่นี่ <laughs> ได้พอร้อยบ่
นับเบิ่ง นับเบิ่งนะ จัก
<laughs> จะหอมนี่ อันนี้ได้ห้าสิบบาท อันไหนว่าหันกะสิกะสิเป็นห้าสิบแมันบ่ ก็สิประมาณร้อยแล้วพี่น้อง ร้อยกว่าบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอามีแต่ผักนี่บ่แม่มื้อนี้
นี่แตะผักสลัดกับอัน
หอยก็บ่ได้ไปหา
เกี่ยวรถไปเห็นเด้ จักไปอีหยังมาวางจักแล้วว่ามันไปหามาแล้วเพิ่นว่า หาไงแม่หดสวนกันเลย
จนค่ำจ้ะไปเอาเราไปจนค่ำบ่
แบ่งไปหันไปนี่
อืม
แม่ก็บ่ เดี๋ยวบ่พอก็เป็นตาเมียก็เลยบ่ปาก
จ้ะ ไปร่อนมะขามแล้วเด้อแม่บัดนี้ ฝากช่องนำเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า ปิดละ